เยอะ เนี่ยท่าน ได้เว้าถึงงานบุญ ผ้าป่าหาทุนบูรณะหอพระองค์ตื้อ วัดเฮาวันที่20เสาร์ที่20นี้ว่า ละมี
ก็ขอ เจริญพร ญาติพี่น้องและก็ คณะครูบาอาจารย์ และท่าน ที่มีจิตใจใสศรัทธา ทุกผู้ทุกคน เนื่องจากวัดสมสะอาดเท่ากับเป็นวัดเล็กๆ แต่ว่ามีชัยภูมิก็คือ อยู่ริมลำโขงซึ่งเป็นจุดหลัก และมีชายแดนตรงข้าม กับประเทศลาว ตรงกับเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต เดิมที่ก่อนหน้านี้ เป็นทาประเพณีก็คือการ ไปมาหาสู่การไปทำบุญ การอยู่ประจำก็คือการบุญบั้งไฟบุญหยัง หลายสิ่งหลายอย่าง ถึงกันเป็นพี่เป็นน้องกันโดยแท้ แต่ว่าในช่วงโควิดนี้ ปิดกันไปตั้ง2 ปี 2 ปีกว่าๆแต่วันนี้บ้านเมืองเรา โดยพื้นฐานแล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นประจำวัดประจำเมือง โดยตรงอยู่แล้วเป็นศิลปะที่งดงาม บ่น้อยหนาไผ แต่ว่าอาตมาก็มีความชื่นชอบในด้านศิลปะ วัฒนธรรมและก็ เป็นของดั้งเดิม ที่มันมีคุณค่า อยู่แล้ว ก็เลย มีหัวเดียว มีแรงเดียวก็ไม่รู้จะทำได้สำเร็จ เมื่อไหร่ หรืออาจจะทำไม่ได้เลยในชาตินี้ ได้แต่อธิษฐานกับหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อที่ คณะอาตมาภาพของชาวบ้านได้ สร้างท่านขึ้นมานี้ ว่าขอให้ มีผู้มาช่วยหน่อยเถอะ จะได้ทำให้เป็นตัวอย่าง ของให้ชนรุ่นหลังต่อไปว่าฝากฝีไม้ลายมือต่อไปว่าศิลปะบ้านเรานี่แหละมีความที่โดดเด่น ที่สุดเลย ที่สุดอีกแผนกหนึ่ง ว่าทุกวันนี้สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่ชอบใจมากๆก็คือ วัดเก่าๆศาลาเก่าๆที่มีโครงสร้างแบบดั้งเดิม อาตมาก็มีความชื่นชอบอยู่อย่างนี้เป็นต้น แต่วันนี้ก็มีครูบาอาจารย์ในท่านอาจารย์
ราศี
ลาวศรีโคตบุญ ท่านได้จะมีความเห็นพ้องต้องกันอย่างหน่อยมีสองแรงก่อนตอนแรก ความเห็นตรงกันที่ ภายในวันที่ 20 สิงหาคม 2565 นี้ จึงขอชักชวน อวนต้านญาติพี่น้องทั้งหลาย ถ้ามีจิตใจใสศรัทธาอยากจะมาร่วม ในงานของเราในการทอดผ้าป่าเพื่อบูรณะสิมบูฮาน สิมโบราณว่ามีความประสงค์จะเฮ็ดเป็นสิมศิลปะล้านช้างโดยตรง เพื่อให้สอดคล้องกับชัยภูมิหนึ่ง มีชัยภูมิติดกับเขตแดน ฝั่งสปป.ลาวไปมาหาสู่มาเห็นแล้วก็รู้สึก ดีอกดีใจ เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ส่วนหนึ่งนะครับเป็นอยู่ใน เอิ้นว่าอย่าง อยากจะฝากฝีไม้ลายมือเอาไว้นี่แหละ จึงได้ร่วมด้วยช่วยกัน ขอเชิญชวนในมื้อนั้นหรือการทอดผ้าป่า เริ่มตั้งแต่ เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปคือการโฮมกันทำบุญตักบาตรตามประเพณีสกอนจากนั้น ในเวลา 8 นาฬิกา 39 นาทีเป็นต้นไปสิทำการ เป่าฮ้องเทวดาบวงสรวง เทพยดาฟ้าดินที่ปกปักรักษาในคุ้มเขตอาวาสแห่งนี้ ให้มา อำนวยอวยชัยมาเห็นพ้องต้องกัน มาอนุโมทนา ในการประกอบ นั่นอย่างพิธีของเฮาเพื่อเป็นการรับการขอขมาขออนุญาต ในการเหตุการณ์สัตว์การทอดผ้าป่านี่ก็ดีนะจากนั้น เวลา 9 นาฬิกาก็ถือว่า ยังอยู่ในพิธีการบวงสรวงอยู่ 10 นาฬิกาพระสงฆ์จะได้ทำการเจริญพระพุทธมนต์ เมื่อเจริญพุทธมนต์เสร็จแล้ว ก็จะเป็นการ ถวายผ้าป่าพร้อมภัตตาหารในเวลา 11 นาฬิกา ถือว่าคณะสงฆ์ก็เป็นอันเสร็จพิธีประพรมน้ำมนต์เสร็จแล้วทีนี้ก็จะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญในเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป บายศรีสู่ขวัญ ได้คณะอันสามัคคีตามฮีตคองประเพณี บ่ได้นัดแนะเอานางฟ้อนนางงาม ปานใดเอาเท่าที่มีแบบโบราณบ้านเรา มีแบบไหนก็ให้มีแบบนั้นนั่นคือความงามที่สุดแล้วความงามที่เป็นแบบธรรมชาติที่สุด ก็คือเด็กน้อยที่จะมาฟ้อนกันเด็กน้อยฟ้อนไปตามทางของเขาเลย นะผู้เฒ่าผู้แก่ก็ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยฟ้อนหมอเหยาอยู่แล้วอาจจะมาฟ้อนใส่แค้นน้ำ นะถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ให้ท่านทั้งหลาย มาร่วมในวันนี้นะ ให้มองถึง สิ่งที่ธรรมดา โดยความเป็นไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายที่ต้องการจะร่วมด้วยในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอาตมาจึงขอชวนเชิญเจริญพร ให้มาร่วมกันในวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปขอจำเริญพร
ข้างน้อยก็อยากถามเนี่ยว่า ได้ยินข่าวว่า มีเจ้าศรัทธา ละจอง ส่วนต่างๆของสิมไว้แล้วเยอะยาทานเว้าสู่ฟัง
ส่วนต่างๆของศิลป์ อันนี้มันเหมือนกับ เป็นจังบุญเป็นจังกุศลที่ อาตมาทำไปด้วยลำพังของตัวเองคือทำไปเรื่อยๆ นะ มาจากไม่มีอะไรก็ลองทำไปก่อน ขอให้มันตั้งอยู่ในบุญกุศลธรรมไปก่อน ตั้งอยู่ในความสุจริตบริสุทธิ์ใจ แล้วก็อย่างที่เห็นนี่แหละโยมอาจารย์นี่ก็มา คนนั้นคนนี้ก็มาตอนนี้มีลูกนิมิตก็เต็มแล้ว ยังบ่ท่านประกาศอย่างเป็นทางการในเขาจองแล้ว ใบเสมา
เออ
8 หลักก็เต็มแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่องค์ประกอบที่อยู่ เบื้องบนหลังคานั้น ก็มีอยู่ มีโยมมาจองไว้แล้วเป็นสัตตบริภัณฑ์ก็ดี เป็นนาบันก็ดีนะ
อันช่วย
มีคนคันถ้วย ก็ ในกลุ่มสหายที่รักของเราทั้งหลายนี้ถ้าใครอยากจะร่วมคันถ้วยสักอัน คันถ้วยแบบบูฮาน หรือว่าสีเฮ็ดซ้อฟ้าใบละกา แบบศิลปะล้านช้างของเฮาก็ สามารถจองกันได้ไหนพี่น้องเลย <laughs> บ่ได้ปิดกัน อันนี้แหละ ขนาดบ่ทันได้เว้าหยังได้เพิ่นก็คนรู้ ไม่รู้รู้ด้วยอะไรรู้ด้วยญาณวิถียังไงก็ไม่รู้ นะมีคนพูดก็มาเอง อาตมาบ่ทันได้จาวไปทางไกลนะแต่มีคน มาเสนอเลย อันนี้ก็คือว่าเป็นที่อัศจรรย์ใจและขออนุโมทนานำล่วงหน้าเลย <laughs> ในการที่เราจะทอดผ้าป่าในช่วงแรกนี้ จะเป็นการทอดผ้าป่าเพื่อปรับพื้นฐานทั้งหมดก่อน ทุกอย่างถ้าฐานมั่นคงแล้ว นะต้องไล่ตั้งแต่ฐานขึ้นไปถ้าฐานมั่นคงแล้ว บนยอดสูงนั่นก็สิมั่นคงตามสิงดงามตาม ก็เลยได้นัดแนะนายช่างมื้อนี้นายช่างก็มาเบิ่งมาวัดขอบเขต รู้สึกว่าก็ มีความเห็นพ้องต้องกันแล้วทำอย่างนี้ก็ดีทำอย่างนี้สวยเอาตามที่ท่านเห็น เป็นมาตรฐานแล้วนะ นี่ก็ขอ ขอบใจ รับน้ำใจสร้าง ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านมาร่วมในการทำพื้นฐานด้วยกัน แอวขัน เฮ็ดแอวขันเป็นต้นไปเนาะ เอา
ครับ